สวัสดีครับทุกท่านทุกคน สวัสดีท่านทั้งนักสะสมทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับและสวัสดีท่านที่ชื่นชอบสะสมเหรียญกระสาบนะครับ ครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับอยู่กับปู่หนานนะครับปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับกับเหรียญที่ระลึกสองวาระนี้นะครับปู่หนานก็จะนำมาอัปเดต ทุกท่านทุกคนได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ปู่หนานก็มีเหรียญสองเหรียญวาระ นะครับสำคัญนะครับอยู่สองเหรียญนะครับนำมาฝากทุกท่านทุกคนซึ่งเป็นเหรียญชนิดละ สาวบาทนะครับ เหรียญชนิดละสาวบาทนะครับเนาะ นะครับทั้งสองวาระนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูข้อมูลทั้งสองเหรียญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ปู่หนานเช่นเคยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับและหาเหรียญต่างๆนำมาอัปเดตให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับ ทราบข้อมูลกันนะครับเนาะหากแม้นว่าปู่หนานได้ข้อมูลอาจผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ดี หากได้อู้ผิดพลาดไปอย่างใดก็ดีก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ เอาละครับเนาะเรามาดูข้อมูลของเหรียญทั้งสองเหรียญนี่นะครับ ชนิดละสาวบาทนะครับที่ระลึกสองเหรียญนี้เป็นอย่างไรไปดูเหรียญกันเลยนะครับ ก็มาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกกันก่อนนะครับเนาะเหรียญแรกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ชนิดละสาวบาทนะครับเนาะเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ นะครับเนาะเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ซึ่งสองเหรียญเหรียญนี้นะครับเนาะเหรียญสาวบาทนี่นะครับ ดูด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงด้านซ้ายนะครับขอบเหรียญจะเขียนว่ารัชกาลที่ห้านะครับเนาะแล้วก็เหรียญรัชกาลที่หก แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูป ทั้งสามพระองค์นะครับเนาะ เหรียญสาวบาทนี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบแปดสิบสี่ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเหรียญวาระที่สิบหกนะครับเนาะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ โลหะสีขาวนะครับ วันครบรอบวาระวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ประกาศออกใจเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ในปีเดียวกันนะครับเนาะ ขนาดของเหรียญนะครับสาขนาดของเหรียญนั้นนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่สิบห้ากรัม นะครับจำนวนการผลิตนะครับหนึ่งล้านเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญ นะครับ นะครับเนาะเอามาดูนะครับลักษณะของเหรียญนะครับเนาะอ่า มีตรงกลางนะครับพระบรมรูปนะครับพระองค์แรกนะครับเนาะพระองค์แรก มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรจุฬามหาจุฬาลงกรณ์ จุ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงฉลองพระองค์คุยวิริยะฐานะนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ ถ้าอูผิดอูถูกอย่างใดก็ต้องขอประทานอภัยตัวนะครับเนาะ ถัดมาพระบรมบรมรูปนะครับพระองค์กลางนะครับก็คือ พระบาทสมเด็จนะครับพระรามาธิบดี ศรีสินขรนะครับ มหาวิ วชิราวุธ พระมงกุฎ เกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบาทสมเด็จ พระรามาธิบดีศรีสินธรมหาวิ วชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงฉลองพระองค์นะครับ ฉลองพระองค์คุยวิริยะฐานะนะครับ พระบรมราชูปถัมภพ ของนิติ บัณฑิตสภานะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ถัดมาจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงฉลองพระองค์คุย วิริยะฐานะกิตติมศักดิ์ ของจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยนะครับ นะครับ อันนี้ลักษณะด้านของเหรียญนะครับหากอู้ผิดพลาดประการใดเป็นลาทรัพย์อย่างใด บ่ค่อยถนัดนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับที่สวยงามนะครับเนาะเป็นเหรียญที่ยังสวยงาม นะครับ ขอบเฟืองนะครับเนาะยังเป็นขอบ อ่า นะครับเป็นขอบเฟืองนะครับ นะครับเนาะ รูปขอบเฟืองนะครับมาดูด้าน หลังนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับด้านหลังของเหรียญตรงกลางนะครับก็ซึ่งจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเนาะซึ่งจะเป็นรูปของพระเกี้ยวนะครับวางหมอนนะครับพระเกี้ยววางหมอนนะครับ ขอบทางด้านซ้ายข้างบนนะครับเนาะเขียนว่าครบนะครับ แปดสิบสี่ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นะครับเนาะ ด้านล่างของเหรียญนะครับด้านซ้ายล่างนะครับจะเขียนว่ายี่สิบหกมีนานะครับพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มี ข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ตรงกลางด้านซ้ายนะครับจะเขียนว่ายี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทนะครับซึ่งเป็นเลขไทยนะครับเนาะสองศูนย์นะครับแล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นข้อความว่าบาทนะครับ นี่ลักษณะของเหรียญ ที่ระลึกนะครับครบ แปดสิบสี่ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเนาะเป็นเหรียญหนึ่งที่ ควรน่าเก็บสะสมนะครับ เนาะ นะครับ สวยงามนะครับเนาะเหรียญนี้ก็ ยังพอที่จะหาได้อยู่นะครับเนาะยังพอที่จะหากันได้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญบ่ได้ขัดเงานะครับเนาะบ่ได้ขัดเงา นะครับ เป็นเหรียญแบบปกตินะครับเนาะ นะครับถ้าหากท่านใดนะครับผู้ รู้ท่านใดนะครับที่มีความรู้มากกว่านี้นะครับเนาะก็ ยินดีนะครับรับคำติชมทุกๆท่านนะครับเนาะเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญนะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญของปุณานั้นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ยินดีนะครับน้อมรับคำติชมหรือท่านใดที่ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับก็ยินดีน้อมรับนะครับเนาะเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับปุณาน ก็แล้วกันนะครับเนาะ เรามาดูเหรียญที่สองกันนะครับเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญซาวบาทเหมือนกันนะครับเนาะเหรียญ ซาวบาทเหมือนกันนะครับ นะครับเนาะ ซึ่งเป็นเหรียญซาวบาทเหมือนกันนะครับ ครับเหรียญนี้นะครับเรามาดูนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญซาวบาทที่ระลึกวาระที่ห้าสิบหกนะครับเป็นเหรียญ สหภาพวิทยาศาสตร์ ทางดินนะครับนานาชาตินะครับ เนาะ เหรียญนี้นะครับ ครบวาระเมื่อวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับประกาศออกใจเมื่อวันที่สามพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญอยู่สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่สิบห้ากรัมนะครับจำนวนการผลิตมีอยู่ สองล้านเหรียญนะครับจำนวนการผลิตสองล้านเหรียญเหรียญนี้บักคัดเงานะครับเนาะเป็นเหรียญ แบบธรรมดานะครับปกติธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสำคัญอีกเหรียญหนึ่งนะครับวาระหนึ่งนะครับเนาะ ครับเหรียญนี้นะครับมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับเนาะ ตรงกลางเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญนะครับซึ่งมีพระบรมรูป นะครับพระบรมรูปของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับตามที่ ขอบ เหรียญนะครับจากด้านซ้ายลงมาด้านล่างมาด้านขวานะครับ พระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นพระบรมรูป ของพระองค์ท่านนะครับ ในพระอริยบทนะครับทรง หดน้ำหรือว่าลดน้ำนะครับหญ้าแฝกที่ทรงปลูกนะครับ เพื่อป้องกันดิน เพื่อป้องกันน้ำนะครับไหลเซาะดินนะครับ เป็นพระบรมรูปนะครับเนาะ ทรงหดน้ำนะครับหญ้าแฝกนะครับ นะครับ นี่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบนะครับของเหรียญกับเป็นขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอยู่นะครับเนาะ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางนะครับเนาะตรงกลางนี่ก็จะเป็น ตรา นะครับ ซึ่งเป็นตาของ รางวัลนะครับนักวิจัยนะครับเนาะ นะครับ เป็นเหรียญนักวิทยาศาสตร์นะครับดินเพื่อมนุษยธรรมนะครับ เหรียญนี้นะครับหรือเป็นที่เรียกว่าเหรียญ สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาตินะครับ ทางดินนานาชาตินะครับ นะครับมาดูนะครับขอบทางด้านซ้ายนะขึ้นไปข้างบนนะเขียนว่านะครับ รางวัลนักวิจัยนะครับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมนะครับ ถัดมาจะเขียนว่าสิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นะครับ ตรงกลางนี่นะครับที่เป็นรูปนี่ก็คือรูปยาแฝกนะครับเป็นรูปยาแฝก นะครับถ้ามาด้านล่างจะเขียนว่า สาวบาทนะครับซึ่งเป็นเลขไทยนะครับเนาะสองศูนย์แล้วก็ข้อความว่า บาทนะครับ ถัดมาก็เป็นข้อความว่าประเทศไทยนะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของเหรียญนะครับ อ่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญหนึ่งนะครับเนาะ อ่าซึ่งผู้นั้นก็ได้มาก็นำมานะครับ ทำคลิปวิดีโอนะครับมาทุกท่านทุกคนได้ชื่นชมกันว่าเหรียญ นะครับ ที่ระลึกวาระต่างๆนะครับมีความสำคัญมีความเป็นมาอย่างใดนะครับเนาะ นะครับ อย่างปู่หนานก็ได้บอกไว้นะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญวาระต่างๆนะครับซึ่งมีความสำคัญ นะครับเหรียญนั่นนะครับซึ่งจะบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้นะครับเนาะ นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับเนาะ นะครับทั้งสองเหรียญนะครับ นะครับ นะครับเนาะ เหรียญนี้ก็สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับทั้งสองเหรียญ นะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับเนาะก็ ย่อมมีคุณค่านะครับมีความหมายมีคุณค่าทางจิตใจนะครับเนาะสำหรับของผู้ ชอบเก็บสะสมนะครับทุกเหรียญบ่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับก็ย่อมมีคุณค่าทางจิตใจนะครับต่อผู้เก็บสะสมเหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามทั้งสองเหรียญนะครับ เนาะ นะครับท่านใดนะครับพอที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเหรียญนะครับที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลโลหะสีขาวนี่นะครับเนาะ อย่างใดก็ดีนะครับผู้นั้นก็ยินดีน้อมรับนะครับคำติชมนะครับหรือ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญให้มากขึ้นนะครับก็ ยินดีรับนะครับถือว่าแบ่งปันความรู้ให้กับผู้นาน นะครับเนาะแบ่งปันความรู้กับผู้นานได้ศึกษาเกี่ยวกับเหรียญ นะครับเนาะก็จะได้ทำคลิป ดีๆนะครับ หวังว่า ทุกคลิปนะครับและข้อมูล ที่ได้ทำไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านทุกคนบ่มากก็น้อยนะครับเนาะ ครับ สวยงามทั้งสองเหรียญนะครับก็ยังพอหาที่จะหาได้กันอยู่นะครับเนาะยังพอที่จะหาได้ แต่ก็ บ่มีในหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับบ่มีในใช้จ่ายนะครับส่วนมากก็จะอยู่ที่การสะสมนะครับเนาะ ก็ยังพอหากันได้นะครับ เอาละครับ สำหรับเหรียญ วาระสองวาระนี้นะครับสองเหรียญนี้นะครับเนาะ กับปู่หนานนะครับ หากแม่นผิดพลาดอย่างใดก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขออภัยทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสองเหรียญนี้กับปู่หนานนะครับใน อี พี นี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนปะกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ